สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ซึ่งเดินทางมาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะคะ คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟูแล่มพบกับคริสตัลพาเลซในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที ไบรตันพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีคืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปรสตันพบกับแอสตันวิลล่าในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และบอร์นมัธพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษนั้นนอกจากจะเป็นฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในอังกฤษแล้วยังเป็นฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะ โดยแชมป์เก่ารายการนี้คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนในปีนี้ใครจะคว้าแชมป์ไปครองต้องรอติดตามลุ้นกันแล้วค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหว ศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ